ครับคลิปวันนี้ ก็จะแนะนำจุดชมวิวเขื่อนป่าสักที่สวยที่สุด นะครับ ถ้าใครอยากชมเขื่อนป่าสักในมุมสูงนะครับ ก็มาที่นี่เลยครับ วัดคีรีโสภณนะครับ อยู่ซอย 28 สายเอกนะครับ วิธีการมานะครับ ก็มาง่าย ๆนะครับ ถ้าเรามาจากอำเภอวังม่วงนะครับ เจอป้อมตำรวจอยู่ด้านขวาเลี้ยวซ้ายเข้ามาขับตรงเข้ามานะครับ ก็จะเจอวัดนะครับ ข้างบนก็จะมี พระนอนอยู่บนภูเขาเตี้ยๆนะครับ ส่วนถ้ามาจากเขื่อนป่าสักนะครับ เจอซอย 28 นะครับ ก็ขับมาจากอำเภอพัฒนานิคมนะครับ เจอซอย 28 ก็เลี้ยวขวาเข้ามาครับ ประมาณ 4 โลก็จะเจอวัดนะครับ จะมีลักษณะเด่นๆก็คือ มีพระนอนอยู่บนภูเขานะครับ นี่นะครับพระนอนองค์ใหญ่อยู่บนภูเขา ซึ่งเป็น จุดเด่นของวัดนะครับ พระนอนองค์นี้ ท่านมีชื่อว่าพระพุทธไสยารัศมีนะครับ เป็นการจำลองมาจาก อำเภอบ้านไผ่นะครับ เอามีเจ้าถิ่นอยู่3คนนะครับ พนักงานต้อนรับนะครับ เจอมาแล้วก็จะกระดิกหางให้นะครับเนี่ยเอาอาหารมาฝากด้วยก็ดีนะครับ คือพระนอนนะครับ นี่นะครับถ้าเดินจะมีทางเดิน ดูวิวเขื่อนป่าสักนะครับ เขื่อนป่าสัก จุดมุมนี้ก็จะเห็น เขื่อนป่าสักในมุมสูงนะครับ ที่เห็นเป็นภูเขาเห็นอะไรขาวๆนั่นคือ ที่สูบน้ำระบบชลประทานนะครับ เห็นขาวๆนะฮะคือ แท้งสูบน้ำที่นี่เขื่อนจะอยู่ต่ำกว่า พื้นที่การเกษตรนะครับ การจะผันน้ำมาใช้ก็คือ ต้องสูบ ใส่แท้งน้ำแล้วก็ ส่งเข้ามาทางระบบ คลองชลประทานจะไม่ใช่แบบปล่อยแบบใช้แรงโน้มถ่วงนะครับ ที่เราเห็นไกลๆคืออำเภอวังม่วงนะครับ ฝั่งนี้คืออำเภอพัฒนานิคมนะครับอำเภอพัฒนานิคมก็อาชีพหลักก็คือ เลี้ยงโคนมนะครับ แล้วก็ ทำพืชไร่นะครับ ที่นี่ก็มีพระนอนนะครับ เด่นๆคือว่ามาสายบุญก็มาไหว้นะครับ นะฮะแล้วก็มี เทวดา ผู้รักษา นะครับ ผู้รักษา ผู้อยู่บนสวรรค์นะฮะก็นี่ อันแรกคือพระอินทร์นะครับท้าวสักกะนะครับองค์แรก องค์ที่สองก็คือ ท้าวกุเวนมหาราชนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็น เจ้าแห่งยักษ์นะครับ องค์ต่อมาคือท้าววิรุณปักมหาราชนะครับ เป็นเจ้าแห่งพวกนาคนะครับ ต่อมาคือท้าววิรุณกะมหาราชนะครับเป็นเจ้าแห่งกุมภกันนะครับ องค์ต่อมาคือท้าวทรัตตมหาราชนะครับ เจ้าแห่งคนทันนะครับคนทันคือ เทวดาผู้ทรงดนตรีนะครับ องค์ต่อมาคือท้าวสหัสบดีพรหมนะครับ องค์สุดท้ายคือสุรินทร์ราหูนะครับ นี่คือทางขึ้นนะครับทางขึ้นลาดยางมาตลอดนะครับ นี่คือ วิวทั่วไปนะครับ ก็ แนวนี้นะครับถ้าท่านจะมา Lopburi หรือบางม่วงเพื่อมาชมทานตะวัน หรือมาชมเขื่อนป่าสักอย่าลืมแวะทำบุญนะครับที่ วัด โสพลคีรีนะครับ ซอย28สายเอกนะครับ สายเอกเอกคือ1สาย1นะครับที่นี่ ทางเข้าง่ายมากนะครับก็สายบุญ ก็อย่าลืมแวะมานะครับ ทำบุญนะผมก็ ทำบุญไปเรียบร้อยนะครับก็เอามาแชร์นะครับ เที่ยวเขื่อนป่าสักก็ตัวนี้มุมมองดีที่สุดแล้วครับเห็นเขื่อนป่าสักทั้งหมดแล้วเห็น ภาพมุมสูงทั้งหมดของเขื่อนป่าสักนะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ